ซ่อมเป็นแสนยังไม่ได้ขี่ นี่คือปัญหาของคนเล่นรถเบนซ์มือสองในปี 68 ถ้าวันนี้คุณกำลังจะซื้อรถเบนซ์มือสองมาเล่น ผมวินคาไปศึกษาหาความรู้มา และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมจะเอามาแชร์ เอามาแบ่งปัน เอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้คุณนั้นระมัดระวังในการเล่นรถเบนซ์มือสอง ปัญหานี้มีอยู่ในโซเชียล ปัญหานี้มีอยู่ในกลุ่มคนที่เล่นรถเบนซ์มือสอง เขาเอามาเล่าให้ฟังว่า เขาซื้อรถเบนซ์ E-Class รุ่นหนึ่งนะ เป็น W211 E280 ตัว E280 เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดใน W211 ที่ผลิตในช่วงปี 2007 ถึงปี 2008 ถือว่าเป็นตัว rare item เลย เพราะเครื่องมันเนี่ยเป็นเครื่อง V6 แล้วก็ V6 3000 cc นะ แล้วก็ใช้เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด เครื่องกับเกียร์เนี่ยเหมือนกับ S-Class เลย ถือว่าเป็นรถที่แพงที่สุดของ E-Class ราคากว่า 5 ล้านบาทในยุคนั้นนะ แต่ตอนนี้พอเป็นรถมือสองเนี่ยราคามันก็มีตั้งแต่ 200,000 กลางๆ 300,000 กลางๆ ไปจนถึงประมาณ 400,000 กลางๆ เลย เพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับเลขไมล์และการการันตีหลังการขายของเต็นท์แต่ละเต็นท์ไม่เหมือนกัน แต่เจ้านี้เนี่ยคนที่มีปัญหานี่นะเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาซื้อมาในราคาประมาณ 200,000 กว่าๆแล้วก็ซ่อมไปแล้วอ่ะเป็นแสนยังไม่ได้ขี่ยังไม่ได้ขับเลยท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะไปจบตอนไหน เพราะว่าซื้อมาเนี่ยเจอในส่วนของเครื่องยนต์กล่อง ECU แต่เครื่องยนต์กับกล่อง ECU เนี่ยของรุ่นนี้เนี่ยมันซ่อมค่อนข้างที่จะสูงพูดง่ายเป็นหลักแสนเลยแหละ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ V6 นะนั่นก็คือเครื่องยนต์ 6 สูบเป็นเบนซิน ตัวนี้เนี่ยประมาณ 219 แรงม้า V6 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรง จุดเด่นของมันก็คือนิ่งเงียบแรง แล้วก็แซงมั่นใจมากเดินทางไกลนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลย ซึ่งทำให้คนนั้นทวินหาอยากได้อยากจะมี แล้วก็มัน rare item แต่ปัญหาอย่างที่ผมบอกพอซื้อมาลืมบอกไปนะครับ ก็คือเขาซื้อรถที่เป็นรถประมาณ 3 มือ และเลขไมล์มันประมาณ 200,000 กว่า 200,000 กว่าเกือบ 300,000 ละ จริงๆในมุมมองของผมเลขไมล์ 300,000 กับ 3 มือนี่ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะพอรถปี 2007-2008 ผ่านมา 17 ปี 17 ปี 18 ปีถ้าใช้ปีละ 20,000 โลค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็มากกว่า 300,000 กิโลเมตรอยู่แล้ว ถ้าเลขไมล์ 200,000 กว่าๆเป็นเลขไมล์แท้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าซื้อรถที่ คนที่ไม่ได้ดูแลมาอย่างดี แน่นอนครับเวลาเขาขายเนี่ย เขาไม่ได้ซ่อมอะไรให้เราเลย ซึ่งคนนี้ก็ไปเจอเคสที่ เจ้าของ ไม่ได้ซ่อม ไม่ได้ดูแลอย่างดี มันก็เลยมีปัญหาพอซื้อแล้วมาเนี่ย ก็ต้องมาเจอในส่วนของบอกว่ากล่อง ECU กับพวก ที่เป็นเครื่องยนต์ เบนซินเนี่ย V6 เนี่ยมันซ่อมเยอะ ซ่อมเยอะซ่อมหนักกว่ารถทั่วไป แล้วนี่ยังไม่รวมในส่วนของพวก ช่วงล่างนะ พวกช่วงล่างพวกระบบไฟฟ้าพวกภายใน แล้วก็สีสันภายนอกยังอีกเยอะ และอีกจุดหนึ่งที่มันหนักๆก็คือไฟหน้าที่เป็นโคมโปรเจคเตอร์ซีนอนของมันเนี่ย ถ้าเบิกแท้เนี่ย ก็ เกือบแสนเนี่ย ข้างซ้ายข้างขวารวมกันเกือบแสนท่านผู้ชมของแท้นะอันนี้ก็ของแท้เบิกห้างเบิกเบนซ์ไทยแลนด์เลย ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะหนักเอาการนะรถมัน5ล้าน4ล้าน5ล้านในอดีตแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ค่าซ่อมมันก็ยัง สูงอยู่ไม่ได้ลดลงฉะนั้นเนี่ย พอเลือกรถเลขไมล์เยอะๆ หลายๆมือรถที่ดูแลไม่ดีแล้วเลือกรถราคาถูก แทนที่จะไปซื้อรถที่มัน เลขไมล์น้อยๆแล้วก็ดูแลดีๆอาจจะ 300,000 หรือว่า 400,000 นั้น ไปไปมาๆเนี่ยไม่รู้จะไปจบที่เท่าไหร่ซื้อมา 200,000 กว่าทำไปแล้วเป็นแสนยังไม่จบมัน 300,000 กว่าแล้วจะวิ่งเข้าไปที่ 400,000 แล้วมันอาจจะไปจบที่ 500,000 ก็ได้แล้วก็ทำมาเนี่ย3 เดือนแล้วยังไม่จบเลย และผมก็เชื่อว่าเคสนี้เนี่ยน่าจะจบประมาณ 400,000 ถึง 500,000 เลยนะถึงจะจบอย่างสมบูรณ์เพราะยังเหลือช่วงล่างภายในพวกเบรกพวกดิสเบรกพวกจานเบรกอีกโอ้เหลือเยอะ การสปาโน่นนั่นนี่ ถ้ามันจบ 500,000 ก็เท่ากับว่าซื้อ 200,000 กว่าปั้น 200,000 กว่าเป็น 500,000 แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถที่ใช้งานมาเลขไมล์ มากกว่า 200,000 กิโลเมตรแล้วก็หลายมือเป็นเรื่องปกตินะสำหรับผมมองว่าแต่ว่าสำหรับคนที่ อยากจะมาซื้อรถเบนซ์มือสองเนี่ย คุณอาจจะคิดว่า มันซ่อมเป็นแสนไม่ได้ขี่ ไม่ได้ขับเลย จริงครับนั่นคือคนภายนอกที่ไม่เคยอยู่ในวงการของรถเบนซ์มือสองแต่สำหรับคนที่อยู่ในวงการของรถเบนซ์มือสองอย่างผมที่ไปศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเต็นท์ขายรถมือสอง คนใช้รถเบนซ์มือสองทั้งรถใหม่ทั้งรถมือสอง ตลอดจนตัวผมเองแล้วก็การศึกษาหาความรู้ จากหลายๆแห่งเนี่ย การซ่อมเบนซ์ 200,000 300,000 เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ 200,000 300,000 บาทนะรถที่มีอายุมากกว่า15 ปีขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ มันน้อยด้วยซ้ำอะถ้าคุณซ่อม 300,000 นะเพราะว่า ถ้าคุณซ่อม 300,000 จบ แล้วคุณซื้อมา สมมุติว่าซื้อมา 300,000 ซ่อม 300,000 จบเนี่ย คุณได้รถดีเอาไปใช้งานอีก3 ปี 5 ปีหรือ10 ปีนะ มันคุ้มค่าไหมล่ะที่คุณจะได้รับ รถ ที่มัน คุณภาพสูงๆประสิทธิภาพสูงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ด้วยความเร็ว เบรกดีตัวถังแข็งแกร่ง เกิดอุบัติเหตุแล้ว ลดความเสี่ยงที่จะ ตายมันปกป้องทั้งตัวคุณทั้งลูกเมียของคุณพ่อแม่ของคุณ มันคุ้มเนี่ยสำหรับคนที่เล่นภายในนะอย่างผมนี่ผมก็ถือว่าคุ้มผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็บอกว่าคุ้มแต่คนภายนอกคุณไม่เคยมาซ่อมรถแบบนี้คุณจะคิดว่าแพงคุณเคยขับรถค่ายญี่ปุ่นใช่ไหมอย่างผมก็ขับค่ายญี่ปุ่นทั้ง โตโยต้าฮอนด้าอีซู มิตซูบิชินี่เราขับกันอยู่แล้วมันซ่อมเต็มที่ก็เอาว่ากัน 5-6 หมื่น 7-8 หมื่นก็หนักใช่ไหมฮะหรืออาจจะให้มาแสนกลางเลยถ้าซื้อรถพวกแคมรี่แอคคอร์ดเทียน่าเนี่ย มันก็ไม่เท่ากับรถเบนซ์300,000ใช่ไหมคนก็เลยเข้าใจแบบนั้นแต่นั่นคือมันเปรียบเทียบกันอาจจะไม่ถูกต้องมากนักเพราะว่ามันเป็นค่ายของ ญี่ปุ่น แต่เราต้องเทียบกับค่ายยุโรปด้วยกันอย่างเช่น BMW Volvo Audi พวกนี้ผมว่ามันก็จะสมเหตุสมผลมากกว่าซึ่งรถยุโรปเนี่ย ซ่อม 300,000 นี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซ่อม 200,000 300,000 สำหรับรถเก่าที่ผมพูดฉะนั้นเนี่ย ก็เลยอยากจะเอามาเล่าสรุปให้ฟังว่าแน่นอนแหละถ้าคุณซ่อม 300,000 ยังไม่ได้ขี่เนี่ยซ่อม 200,000 300,000 ยังไม่ได้ขี่เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของรถเบนซ์มือสองนะของรถยุโรปมือสองแต่ว่าผมก็อยากจะ มาแชร์ว่า จริงแล้วถ้าหากว่าคุณอยากจะซ่อมต่ำกว่าแล้วได้ขับขี่เลย มั่นใจเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเลือกซื้อรถที่มันมีการ การันตีหลังการขายรถปรับสภาพพรีเมียมแล้ว รถที่มีการปั้นแล้วแบบนั้นน่ะคุณก็จะลดปัญหา ที่ซื้อมาจะต้องมาปั้นเองลงทุนแรงลงทุนเวลาเสียทั้งเงินทั้งเวลา ปั้น3เดือน6เดือนก็ไม่จบปั้นเป็นปีก็ไม่จบคุณก็ไม่ต้องมาเสียเวลาคุณอาจจะจ่ายแพงมากกว่าแต่ว่าคุณประหยัดเวลา นะซื้อเวลา ซื้อมาแล้วขับเลยมีความสุขแบบนี้จะดีกว่าแล้วก็ให้เลี่ยง รถได้หลายมือเลขไมล์เยอะๆรถราคาถูกๆรถที่เล่มทะเบียนสูญหายอย่างเงี้ย เลี่ยงรถพวกนี้นะรถหรือรถอีกรถเปลี่ยนเครื่อง กลับสี พวกนี้ก็ควรเลี่ยงเช่นเดียวกันรถที่ไม่มีประวัติการซ่อม นะไม่มีประวัติการซ่อมไม่ว่าจะเข้าอู่หรือเข้าศูนย์ก็แล้วแต่รถพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เข้าอู่หมดแล้วแต่ขอให้มีบิลค่าซ่อมมีประวัติการซ่อมถ้าไม่มีก็ควรเลี่ยงทั้งหมดนี้ก็คือสรุปว่าถ้าคุณไม่อยาก จะ ปั้นเป็นแสนก็ไม่จบไม่ได้ขับปั้น200,000ก็ไม่ได้จบไม่ได้ขับให้เลี่ยงรถ ที่เลขไมล์เยอะๆไม่มีบิลค่าซ่อมแต่ถ้าอยากจะมีความสุขก็ให้ เลือกรถที่ปั้นแล้วคุณจะประหยัดเงินประหยัดเวลาเมื่อสรุปแล้วคุณจะประหยัดเงินมากกว่าแล้วก็ประหยัดเวลาคุณสามารถที่จะขับขี่รถได้อย่างมีความสุข และนี่ ก็คือบทสรุปของมัน สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ฝันอยากจะมีรถเบนซ์ในฝันคันที่สวย Win Car ก็จะช่วยสนับสนุนความฝันของคุณ ด้วยความปรารถนาดีจาก Win Car Win Car ผู้นำต่อต้านรถ ย้อม แมว